กดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวหัดผมหาย
เอา
ปุ่ม <laughs> ปุ่มสลับหัดอยู่ไหนวะ เอฟ หก อันนี้ไงขึ้นละ โอเคใครเปิด
ใครเปิด
ฮะ
ใครเปิด
ใครเปิดอ่ะ
พี่สุดาคาตาย
ผมซูมจมูกพี่อยู่
<laughs> ซูมเข้าไปในดวงตาของคาตะเหมือนดวงตาแพรรี่เลยวะ
<laughs> ดูปีดูปีดูป้าดู อ่ะเอาใหม่ <coughs> โอเคเปิดคลิป
ครับ
ใช่
Hello ยูไฮวันนี้ก็อยู่กับปอยปิ้งแล้วก็คาตะลุ
เย่
ครับ
อุ้ย
โอ้ยทำลายข้าวของ
ซาเวทเฉยอะ
เออแปะขึ้นเลยเอ้ยเดี๋ยวจะขุดแล้วนี่หว่า
ไม่ต้องไม่ต้องเราต้องขุดอยู่แล้ว วันนี้มาทำอะไรพี่ปิง
ใช่ค่ะมาทำฟาร์ม เอ็กซ์ พี ค่ะ เห็นเขาบอกว่า draw ตอนนี้มัน drop copper ด้วยนี่
ใช่ใช่
มันไม่ drop ทองแหละ ก็เลยกะว่าจะทำฟาร์มปั๊ม copper เย่ มันสรุปมันปั๊มได้จริงใช่ไหม
โอเคงั้น ได้แหละ
<laughs> ไอความไม่มั่นใจมันคืออะไรกัน
เปิด เปิด ไม่ล้อเล่นล้อเล่นเปิดวิกิมาแล้วได้ได้ได้
อ๋อ โอเค
ปะโถ
เอ้ยอ่ะ คืน
คือโอเคอันดับแรกอะพี่จากที่ผมวาดวาดผังเอาไว้อะนะ
อือหือ
<laughs> อย่างอย่างที่ผมวาดผังเอาไว้เนี่ยคืออ่า spawner เนี่ยแต่ละด้านใช้พื้นที่สี่บล็อกกำแพงก็เป็นบล็อกที่ห้า
อืมก็คือต้องขุดกำแพงไปอีกใช่ไหม
ใช่
โอ้ส่วนอันนี้สี่ได้แหละ
ส่วน ส่วนข้างใต้ spawner
อะ อะไรนะ ฮัลโหล <laughs>
ตัดตัว replay อ่ะได้ละ
ว้าว
ได้ละได้ละ
แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้พกบล็อกอะไรที่เอาไว้ตกแต่งไอ้นี่เลยก็ไม่เนาะวางงี้ไป
ไม่ต้องก็ได้มั้ง อ่ะโอเคก็เริ่มขุดเลยแล้วกัน ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าผมทำคลิปแนวนี้ในช่องมาบ่อยจัดๆแล้ว
<laughs>
จนจนผมว่าจริงๆทุกคนในช่องผมน่าจะทำได้หมดแล้วอะ
พี่ว่าพี่ขุดผิด ใช่
หนึ่งสองสามสี่
พี่ไม่ค่อยได้ทำกรงสปอนอะเนี่ย
จริงป่ะ
ใช่ นี่คือขุดกำแพงเอาเลยเหรอ
พี่มีนักปราชญ์คนหนึ่งเคยกล่าวไว้นะเว้ย
ว่า
ว่า there's a one hundred and four day of summer vacation
แล้วต้องทำ speed script เหมือนเหมือนในนี่
then school comes along just to end it <laughs> แล้วก็เปิดไอไอเพลง Quirky Worky Song อะนะซูดิดาจูดาจูดาดิดาดิดาดิดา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 ดิดู
พี่ได้ซาวแล้ว ขอบคุณเสียงบายค่ะ
ฮะ ปั๊บปั๊บปะดาปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs> ต่อให้จบเลยวะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวใช้ไม่ได้ไง ทำไม่ครบ อันนี้ลึกสอง ยกเว้นตั้งแต่ตรงนี้ลึกสาม โอ้จะว่าไปก็ก็ลึกอยู่นะ
อืม จะว่าไปน้องก็คงจะแบบเปิดคลิปมา อ๋อพี่คาตา part สามแล้วทำไมพี่ชุดไม่เหมือนพี่พลอยครับ
อ๋อ มันเป็นเพราะอิลูมินาติครับ
จริงๆถ้าน้องอยากรู้ต้องไปดูช่องพี่แยกเอาเองเลยประเด็น
ไม่เป็นไร เพราะว่าเพราะว่าของผมนี่ไม่เห็นไม่เห็นชุดพี่อยู่ละปล่อยไป ผมเอาผมเอากล่องวางไว้ข้างหน้านะจะได้เอาเก็บของก่อนได้
ได้
โอ้ย
นี่อุ้ย ไม่นะคาตาไทยหายไปแล้ว
หืม
คาตาไทยบล็อกหายไปแล้ว เออว่ะรู้ไหมพี่มีทุกอย่างเลยเวนโชเวล
<laughs>
เฮ้ย
พี่รู้ป่ะผมลืมทุกครั้งที่ผมทำ mob spawner นะเว้ย
จริงเหรอ
เออผมลืมแบบทุกครั้งเลยผมต้องกลับไปดูทุกครั้งเลยว่าแบบเออมันทำยังไงอะไรเงี้ย
พี่ต้องขุดไอ้ถ้ำตรงนี้ไหม เดี๋ยวพี่ขึ้นไปฝั่งถ้ำด้านบนก่อน ปิดจะจะปิดตายหรือแค่ ปิดโป่ง
หึ
ปิดแบบปิดทึบหรือปิดโป่ง
อ่าโปร่งก็ได้มั้งมันไม่ไม่น่ามีตัวอะไรเกิดอ่ะ
เหรอ
อืม
เพื่อความมั่นใจ
ทีนี้คำถามคำถามคืออย่างนี้พี่พลอย
หึ
คือเราจะเราจะให้ซอมบี้มันไหลเข้าไปแบบนี้เลยหรือว่ายังไงดี หรือว่าเราจะทำให้แบบมันไหลลงไปแล้วเข้ารู คือถ้าเข้ารูเนี่ยมันจะลึกลงไปอีกไง
ไหลลงไป อืมยังไงดีวะ ปกติคาตะชอบทำแบบไหนอะ
อืม ปกติที่ผมทำอ่ะผมจะทำแบบลงรูไงเพราะว่าปกติมันลงรูมันทำง่ายกว่าแต่ว่าอันนี้ก็อยากรู้ว่าแบบ จริงๆเราทำเราทำแบบนี้ได้ไงแต่ว่าเราแค่ไม่ได้เอา piston เพิ่มเติมอ่ะมันก็เลยมันก็เลยจะปิดไอ้นี่ไม่ได้ มันดันซอมบี้ไม่ได้ทั้งนั้น
อืม
เออถ้างั้นมันก็โดนเป็นข้อบังคับแล้วล่ะว่าว่ายังไงก็ต้องทำทำลึกสอง
อ้าวโอเค
โอเค
<laughs> เอ้าอะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
นี่แหละปกติพี่ไม่ชินเหรอ
ชิน แล้วพี่ก็ถามทุกครั้งเลยพี่ก็งง แล้วพอพี่เห็นพี่ก็รู้สึกอยากเปลี่ยนบล็อกด้านบน
เอาล่ะผมวาง วางน้ำก่อนเลย
เย้ไหลลงไปแล้ว
โอเคแล้วก็ให้มันเข้าไปอย่างนี้
คาตารุนคาตารุน
หืม
พี่ไม่รู้เลยนะว่ามันม็อบมันต้องทำไงบ้าง
อืมจะลงสองหรือลงสามดิ คือถ้าลงสองมันก็มันก็ประหยัดพื้นที่ดีอะ
ลง
คือคือซอมบี้ที่มันมันโผล่มาเพิ่มเติมมันจะมายืนบล็อกนี้อยู่แล้วไง
แล้วถ้าเกิด อืม สามไหม
หืม
เผื่อไว้ ใช่
โอเค อ่าถ้างั้นก็
โอ้ <laughs> เอาพี่ลงมาไหม
พี่ไม่ต้องห่วงผมมี scaffolding
พี่ก็มีสแคป
ผมมี scaffolding อืม จริงๆรื้อ layer นี้เลยก็ได้นะ
เฮ้ย copper ขุดขุดขุด
โอเค ซอมบี้ ซอมบี้ลงมาถึงตรงนี้ แต่ว่าเราขุด เรา เราจะตีมันที่ใต้เท้าตรงนี้ ใช่ปะ ใช่ แล้วก็ dispenser อยู่นี่
เย่ อันนี้ก็คือปล่อย ให้น้ำมันนี่ตรงหัวเหรอหรือว่าอะไรวะนะ
โอเค ก็ให้น้ำมันไอ้นี่ไง น้ำมันจะลาดตรงหัว แล้วมันก็จะแบบกดอยู่กับตรงเนี้ย
อืม
คือน้ำมันไหลไง
มันจะลอยไหมไม่เนาะ
อ่า ไม่ ไม่ลอย
โอเค
แต่ว่า แต่ว่าไอ้ตัวที่มันมาใหม่อ่ะ มันจะ มันจะลอย
อืม ก็ อืม
อะไรว่าจู่ๆ เอฟ พี เอส ก็ drop
ไม่นะ คอมกระตุก อ้าวมี copper ซ่อนอยู่ตรงนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำสำหรับคนดูนะครับ เดี๋ยวผมทำ อ่า เอา เอารูป เอารูปพิมพ์เขียวขึ้นให้ดูแล้วกัน เออ เนาะ ว่าทำยังไงอะไรเงี้ย ดูที่ดับที่ดับไปที่ที่ที่ดาที่ที่ดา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 ดีดู
ถ้าวาง glowstone ไว้อย่างนี้นี่แสงมันจะเข้าปะ
ไม่น่านะ เพราะว่ามันลึกนะ
ก็น่าจะได้อยู่มั้งแสงมันน่าจะเข้าแค่นิดเดียวอะ
อืม อ่า ทีนี้ปัญหาผมมีอยู่ครับ นิดนึงพี่
หึ
ทำเชดให้ผมหน่อย ขอบคุณครับ
เชด ได้
ใช่
เอาไปเลยสี่อัน
ว้าว เยอะไปนิดนึง เออ
เอ้า มันต่อกัน <laughs>
เอ่อทีนี้ผมจะวางไอ้นี่มันยังไงดี ช่างมันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกลบเดี๋ยวค่อยกลบ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำตอนขั้นขั้นตกแต่งนะพี่เนาะ ใช่ไหมพี่พลอย ใช่แหละ
ฮะ ใช่ ใช่ อันนี้คือจะเอาไอ้รถรับของใช่ไหมโอ้
นี่ไง
คือรถอะไร รถใส่ hopper ใช่ไหม
หึ ใช่
ทำไมพี่มองไม่เห็นวะ อ๋อ อ๋อ เห็นแล้ว
อ่าจริงๆทำบันไดเลยก็ได้นะ
ได้เลย
ชึบอ่าทีนี้
พี่มีเหล็กให้ด้วยนะ
วงจรทำไงต่อวะทีนี้ไงทีนี้วงจรทำไงต่อนะลืม
วงจรเหรอ
โอ้ชุบ
เอ้า <laughs> แม็กมาบล็อก แม็กมาบล็อก
อืม อืมถ้างั้นในนี่ดีกว่าถ้างั้นเอา sticky piston วางไว้นี่แหละ อ่าทีนี้ตอนนี้เป็นบล็อกดันดันให้มันอัดก๊อปปี้กับตรงนี้ส่วนตรงด้านซ้ายกับด้านขวาก็คือเดี๋ยวกลบ
ถ้าเรา ถ้าเราเอาแปะบล็อกด้านบนนี่มันจะยังไปได้อยู่ไหม
หึ
ไอ้ตรงเนี้ย เพราะตรงนี้มันต้องปิดเป็นกำแพงใช่ปะ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงเนี้ย
อ่ะฮะ ก็ถ้าจะปูก็คือปูปิดตรง
เอาเอาเอากระจกมาปะ
ตรงบล็อกนี้อะพี่ เนี่ยบล็อกเนี้ย ไม่ได้เอามา
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปหยิบเอกระจกกันแสงใช่ปะ
ได้ได้ได้แล้วแต่
เนี่ยเดี๋ยวพี่มา
ชิบ
แล้ว
ใช่แล้วตอนนี้ผมก็กำลังลืมๆอยู่ว่ามันต้องทำยังไงเพราะว่า คือขี้เกียจขี้เกียจขุดห้องใหญ่อะแต่แต่มันก็ต้องทำอะ
เอา อะไรวะ
คือถ้ามันไม่ทำห้องใหญ่ก็คือ ก็คือผมมองไม่รู้เรื่องอะว่าอะไรเป็นอะไร
ว่าไง
อ๋อพี่พอจะมีไอ้นี่ไหมพี่พี่พี่มี silk touch ใช่ปะพี่ขุด stone เป็น stone ปะ
ใช่
ขอขออันนึง ขอสักปุ่ม
ไม่
ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่หินทั้งชุดเลยนะ
โอเคระบบซ้อนกันอยู่แล้วไม่เป็นไร เอา redstone วางตรงนี้เอ้ยเอาปุ่มวางตรงนี้ โอเค
ตรงนี้ก็คือคาตาจะปิดไปเลยเหรอ
หึ
ไอ้ตรงกำแพงตรงด้านเนี้ย
ด้านไหน
ฝั่งตรงเนี้ย
ก็ปิดเลยได้ครับ
หมายถึงจะปิดไปเลยอย่างเงี้ยนะ
ก็ก็ถ้าพี่อยากจะทำให้มันเป็นอ่าแบบมองได้อะพี่ก็เอากระจกทึบวางปิดตรงนี้ก็ได้
แค่ครึ่งเดียวใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวตอนตอนปิดอ่ะมันจะปิดลักษณะนี้ด้วยไงแล้วก็ปิดอย่างนี้
อืม มีบล็อก
ก็คือขุดในลักษณะฮะ เอาไป เอาคืนไป ให้ตายสิผมลืมไปเลยว่าผมน่าจะยังไม่เคยพูดเรื่อง light block ในช่องตัวเองว่ะ
เออว่ะพี่ก็ยังไม่เคยนะ
<laughs> แตก งั้นพูดตรงนี้เลยแล้วกันเนาะก็ light block นะครับเป็นบล็อกจริงๆมันเป็นบล็อกที่ add มาใหม่ใน Minecraft เนาะแต่ว่ามันแค่ว่าอ่าไม่ได้อนุญาตให้ craft ในอ่าอ่าเขาเรียกอะไร Survival ได้
ใช่
ซึ่งลุงเบสเห็นว่าแบบเออบล็อกมันไม่ได้ใช้อ่ะเขาก็เลยทำ recipe ให้มัน craft ได้นะครับ
แล้วเดี๋ยวน้องคิดว่ามันครับได้เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแบบว่าทำไมหนูทำไม่ได้ครับ
อืมก็บอกไปก่อนนะครับว่าแบบมันมันทำไม่ได้จริงๆแล้วอ่ะนะครับประมาณนั้น
นี่ เรียบร้อย
โอเค ระบบไอ้นี้ผมน่าจะได้ละต่อไปก็ เออ
ถ้าเห็นซากตกลงไปใน ในนั้นบ่อยๆก็ไม่ต้องตกใจ พี่ทำหล่นลงไปเอง
ตกใจ อุ้ยตกใจ ไว้ตกใจโดเนท
ไป เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อยหลัง อ้าว หลังฉัน
เออมาแบก
แบก Kataru
ผู้หลีชีต
เกิดอะไรขึ้น
ผู้หลีชีต
พี่ต้องเปลี่ยนบล็อกด้านบนนะ เปลี่ยนแล้วแปลกๆเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนวันหลังแล้วกันปล่อยอย่างนั้นแหละ
โอ้โหนี่คือนี่คือเกือบเกือบจะเข้า layer deep deepslate แล้วนะพี่
นี่หรอ
เออ
พี่ต้องไปแกะท็อตตรงนั้นออกก่อน เออนี่แหละ เออ ที่เห็นสว่างสว่างนี่เอาอะไรบล็อกแปะเอาไว้สี่ทิศนะเนี่ย
<laughs> คือคือไม่รู้ว่าเดี๋ยวตัดเสียงตัดเสียงเหลือแค่ไหนอ่ะอืมเอาเอาเท่าที่ใช้อ่ะแต่แบบ ก็นั่นแหละเดี๋ยว
บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน
บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน ไม่รู้ไม่รู้ได้ตัดได้ตัดลงว่ะแต่แต่น่าจะต้องตัดลง <laughs> จากลักษณะข้อบังคับ
สีมัน ทำไมมัน มันกัน มันกันแสงก็จริงเว้ย แต่แบบมันเหมือนทำให้บล็อกรอบๆมันมืดมนไปด้วย มันแปลก
อุ้ย
ๆ ฮะ
เออ ฉันได้ยินเสียงซอมบี้
จริงเหรอ ทำไมพี่ไม่ได้ยินอะไรเลยวะ
ผมได้ยินเสียงซอมบี้จริงๆนะเนี่ย พี่ปิดเสร็จแล้วเหรอ
เอ้ย พี่ไม่ได้ยินแต่ว่าพี่เห็นซับไตเติลเขียนไว้ว่าซอมบี้
เอาแล้ว
แล้วมีซอมบี้หลุดอยู่แถวช่องด้านล่างๆแน่เลย
ไม่อาจจะแบบอาจจะอยู่ในห้องนี้ป่ะเพราะผมผมได้ยินเหมือนแบบมันมาจากทางฝั่งนั้นพอดีอ่ะ
ที่พี่ปิดทึบเอาไว้อะเหรอ
เออ
ก็ไม่แน่ก็แงะเข้าไปดู
อ่าโอเคอันที่เป็นแมกมาให้ต่อตรง
ไม่มี ไม่มีใครเลย
ตืดตืดดืดดืด
มัน มันไม่มีใครอยู่ด้านในเลยนะ อ่ะพี่แปะไฟแถมให้ด้วย แต่พี่ลองแงะเข้าไปดูแล้วมันไม่เจอว่ะ
หรือจริงๆผมควรจะไปยึดฝั่งนู้นวะ อืมยึดเข้าระบบฝั่งนี้ดีกว่า จึ๊บ
หาบล็อกเพิ่มก่อน ขี้เกียจเผา ดังนั้นเราจะขุดแทน ขุดจากแถวนี้เอาด้วยนะ เฮ้ย ทอง อุ้ย
อุ้ย
ตกใจ
tie-in เหรอ tie-in เหรอ
บ้า สะดุ้งเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเราอะ tie-in เหรอเราอะ
โอ้ย แต่พี่ได้ข่าวโฆษณา พี่หนักกว่านี้
รวยไปแล้ว
หนักกว่านี้อีกนี่ ทำไมพี่เห็นแร่พี่อดใจไม่ได้พี่ขุดตลอดเลยวะ
ของมันต้องใช้
ของมันต้องมี เอ้าทางมันก็เชื่อมกันนะพี่จะวิ่งวนทำไมวะ
ผมเจอทองด้วยว่ะ
ไม่เอาอะ
สาม จริงๆก็ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นได้เลยนะนี่ไง เอา
หือ
เอา เอ้านับผิดไปบล็อกนึง
อุ้ยอะไรวะเนี่ยครับเลยเนี่ย นี่ เอ๊ะ ทำทำไม อันนี้ก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พี่ว่าพี่หนักแล้วค่ะตะ
เจ็ดแปด
สมาธิพี่ไม่อยู่กับตัว เอ๊เป็นบันไดแล้ว
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง พี่พลอยกดปุ่มไอ้นี้ให้หน่อย
ได้
โอเคแล้วก็
ลืมบอกน้องๆว่าถ้าอยากดู คนนั่งทำ
redstone
ใช่ นั่งดูช่องคาตะลุได้เลยนะฮะคาตะ ใช่ทำไมพี่เจ้าเป็นวรรคชื่อคาตะว่าคาตะแล้วก็ลุตลอดเลย
คาตาลุ
<laughs>
ทุกคนลุคาตาลุ
เออ เว้นชื่อคาตะตลอดเลยไม่รู้ทำไม โอ๊ย
อาชีเทวิโกอาเกต
พี่โดนไฟไหม้
พี่ผมมีปัญหาว่ะ
ว่า
redstone หมด
เอ้า พี่ต้องวิ่งไปเอาใช่ไหม
ตอนแรกนึกว่าพอเว้ยตอนแรกนึกว่าพอเว้ย
คือพี่ต้องวิ่งไปเอาใช่ไหม
ใช่
แล้ว เราต้องขุดด้วยไหม
เอ่อ คือคือมันขาดอยู่นิดเดียวอะพี่
หาอุ้ย
คือนิด
พี่เจอ redstone อยู่ตรงนี้
นิดเดียวประ พี่ขุดสักบล็อกสองบล็อกก็ได้พอดีเลย
ได้ได้ได้ประเด็นคือพี่เจอ
สอง
redstone ใกล้ๆ ที่พี่ยังไม่ได้ขุด
หนึ่งสองสามสี่
พี่ไม่เข้าใจว่าพี่จะเอียงคอตามทำไม
ห้าหก เจ็ดแปด แปดอ่ะ
สิบสองอันพอปะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามพอพอพอ คิดว่านะ
พอดีพี่ไปเจอบล็อกไอ้ redstone ore อยู่ใกล้ๆพอดีเลย
โอ้ยับ
สุดยอดขั้นเทพ ก็ได้ Kataru นี่พี่เอาของมาให้แล้ว โอ๊ย
ครับ อืมน่าจะได้แหละ
จำ redstone อุ๊ย
กดตุ่ม ตึกตึก ตึกตึกตึก ตึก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  ตึกปึ๊บอ่ะโอเคถูกต้อง เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ
โอ้
เสร็จแล้วแค่นี้แหละทำให้แน่ใจว่าตรงนี้จะไม่มีมอนเกิดแค่นั้นแล้วก็แล้วก็ปิดปิด chamber แค่นั้นแหละ หมดละ อ่า scaffolding เอาไว้ไว้เอาไว้ตรงนี้แหละเผื่อเผื่อเข้ามา maintenance
อื้อหือ
<laughs> ฝ่ายซ่อมบำรุง
มั่นใจว่ามอนไม่เกิดแน่ๆเลย
แหม เปิดดูขนาดนี้ เกิดแล้วถ้ามันเกิดผมว่าก็ตังหงิดอยู่อะ
เออพี่ว่ามันต้องมีผิดพลาดที่ Minecraft แล้วจริงๆอะ
เออแมกมามันไม่เผาบล็อกใช่ปะ
ไม่ ทำไมอะ โอเค
พี่ออกมาเลยก็ได้มา โอเคแล้วเรา เนาะ
ข้าแต่วางเป็นไม้ได้ไหมสองข้าง
แป๊บสักครู่ครับก่อน ครับเน้นครับทีละบล็อกไงได้ใช้ อ่าจริงๆเราควรจะวาง slab ตรงนี้อีกอันหนึ่งด้วยจะได้ กันเผื่อแบบลูกซอมบี้เกิดอะไรเงี้ย
สลับแบบไหนดีอะ
หืม
สลับแบบไหนดี
นึกไม่ออกก็วางโง่ๆอย่างนี้แหละ
ใช้ไม้
โอเคแล้วเราก็เอาน้ำใส่ไว้ในนี้เสร็จแล้ว
<laughs> เย้
เอ
เย้
อันนี้พี่ปิดไอ้นี่ยังอ่ะ
ทำแบบ ยังก็ให้ไปไอ้นี่ light block คลิกขวาเอาก็ได้ไม่ต้องทุบหรอก
ได้เหรอ
ใช่มันจะปรับเป็นศูนย์ไง
ศูนย์ศูนย์อัตโนมัติเลยใช่ปะ
ใช่
เอ้าชิ
<laughs>
เอ้าชิต
เย่ โอ้เออว่ะมันมีไฟนิดนึงจริงด้วย
เฮ้ย นิดเดียวไม่เยอะหรอก
เอ๊ะ
เรา ลองระบบเลยไหม
อันนี้คือเป็นแบบซอมบี้เฉยๆใช่ไหม
ใช่อันนี้อ่าก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเป็นดอนใช่ไหมพี่เราก็
อ๋อแค่เปิดน้ำ
อะ
อะน้ำน้ำ
เดี๋ยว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 ทำไม dispenser มัน dispenser ไม่ปล่อยน้ำอ่ะ
แต่ข้างในไม่มีถังน้ำนะ
ไม่ก็พี่ดูซอมบี้ดิ มีตัวหนึ่งอะถือถังน้ำอยู่
เอ๊ะ เดี๋ยวคาตะเอาอะไรมานะหน้ายิ้มหรือหน้า
dispenser
นี่หรอ นี่ dispenser เหรอเนี่ย
เอฟ สาม ดูดิทั้งขวา dispenser
เอ๊ะ หึม บ้าบอ ใช่เหรอ <laughs> ถือว่าเป็นการทดลองแล้วกันเนาะ
นี่ไงถือถือมือเดียวแล้วก็ตีตีด้วยมือเปล่ายังได้อะ
ลูกบี้แต่แต่ลูกซอมบี้นี่ไม่โดน damage ว่ะ
แต่คำถามคืออันเนี้ยเนี่ยพี่ผมแปะ water bucket ให้ข้างในเลยพี่ลองกดดู
นี่หรอ <laughs>
คือมันชูให้ซอมบี้ป่ะวะ
เอ๊ะ
ใช่ป่ะ
แต่ แต่ซอมบี้มันก็เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ มันก็น่าปากหวอนี่ว่ะ <laughs> ว่าลุงลุงทำบั๊กนิดนึงแน่เลยว่ะ ไป
เอ่อ
<laughs>
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามัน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 เสร็จตามที่เราต้องการแล้วแล้วกันแค่นี้แหละ
ใช่จริงๆจริงๆมันใช้ได้ฮะแต่อ่ามันน่าจะบั๊กไอ้นี่นิดหน่อย
หรือไม่หรือไม่ก็วาง dispenser ผิดอ่ะคือถ้าคือถ้าคือถ้าจะถ้าต้องแก้นะถ้าต้องแก้ก็แค่ทำตรงนี้ให้เป็นรูแล้วก็วาง dispenser กลับด้าน
แต่แต่มันถูกแล้วนะเมื่อกี้
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องแก้ไงพี่
ดูดิ
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าต้องแก้เราก็เอา dispenser วางข้างบนแล้วก็ให้มันไหลแบบช่องเดียวได้นะครับ
อุ้ย
โอ้ยฮอสไทแม่งเสียงดังเหลือเกิน
โทษโทษโทษ
อู้ครับ
เอาเอาเอา
โอเคถ้างั้นก็จบ part แค่นี้แหละครับ อืมไม่ยืดเยอะ
ได้ฮะ
แค่นี้แหละบ๊ายบาย
ราก่อน ว้าว ว้าว
ว้าว